สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ราคาทองไทยวันนี้ ครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9:03 น.ราคาวันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ 51,350 บาท ขายออกบาทละ 51,450 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 50,422 บาท 16 สตางค์ ขายออกบาทละ 52,250 บาท ทองคำแท่ง 2 สลึง รับซื้อ 25,675 บาท ขายออก 25,725 บาท ทองรูปพรรณ 2 สลึง รับซื้อ 25,211 บาท 8 สตางค์ ขายออก 26,125 บาท ทองคำแท่ง 1 สลึง รับซื้อ 12,837 บาท 50 สตางค์ ขายออก 12,862 บาท 50 สตางค์ ทองรูปพรรณ 1 สลึง รับซื้อ 12,605 บาท 54 สตางค์ ขายออก 13,062 บาท 50 สตางค์ ทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ 6,418 บาท 75 สตางค์ ขายออก 6,431 บาท 25 สตางค์ ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ 6,302 บาท 77 สตางค์ ขายออก 6,531 บาท 25 สตางค์ค่ะ ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ